สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้ผมพามาชม ทุเรียน ไม่โตแล้วก็ไม่ตายนะครับ ระบบน้ำพร้อม ปุ๋ยพร้อม แต่ก็ไม่โตครับ เพราะว่า ด้านข้าง เป็นต้นปาล์มน้ำมันนะครับ ซึ่งทุเรียนก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชอบปาล์มน้ำมันสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าปาล์มน้ำมัน เขาหากินเก่งนะครับ ทั้งดูดน้ำเก่ง หาปุ๋ยเก่งนะครับ เมื่อเรานำปุ๋ยมาใส่ที่โคนทุเรียนนะครับ รากปาล์มก็จะมาแย่งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเพาะปุ๋ยนะครับ น้ำก็เหมือนกัน ปาล์มก็จะมาแย่งกินไปหมดครับ ดูครับ ที่เห็นดำๆนี้คือ รากปาล์มนะครับ ซึ่ง รากทุเรียนเขาก็ค่อนข้างที่จะต่อสู้ครับ แต่ก็โดนรากปาล์ม จัดการจนขาดเหี่ยวแห้งหมดนะครับ นี่คือ รากทุเรียนนะครับ พยายามชอนชัย ขึ้นมาหากินบนผิวดินนะครับ เพราะว่าด้านใต้มีแต่ต้นปาล์มครับ มีแต่รากปาล์มครับ สำหรับเพื่อนๆที่ จะปลูก ทุเรียนในสวนปาล์มนะครับ ก็ควร ตัดสินใจให้ดีนะครับ เพราะว่า แปลงนี้ ลงปลูกในสวนปาล์มมา สามปีแล้วนะครับ สามปีที่ว่าก็คือสามปีจากต้นทุเรียนพื้นเมืองครับ ดูขนาดครับ เล็กกว่านิ้วก้อยผมอีกครับ สามปีนะครับเพื่อนๆครับ ดูไปเรื่อยๆครับ แปลงนี้ก็ไม่ใช่ของผมนะครับ อยู่ใกล้เคียงนะครับ แต่เจ้าของสวน จ้างวานให้ผมมาช่วยกำจัดปาล์มทิ้งครับ เพราะว่าเจ้าของสวน เขา ทนดูมาสามปีแล้วนะครับ ก็ไม่ไหวครับ ทุเรียน ไม่โตแล้วก็ไม่ตายครับ เขาพยายามที่จะ แตกยอดนะครับ ดูครับ ยอดออกมาก็ เรียวเล็กนะครับ ไม่สมบูรณ์ครับ แปลงนี้ก็ทุเรียนทั้งหมด เจ้าของบอกว่าร้อยกว่าต้นนะครับ ดูครับน่าเสียดายครับทุเรียนชุดนี้เป็นทุเรียนเสียบยอดที่ผม เสียบเองครับ เสียบแล้วก็ขายให้เขามานะครับเขามาปลูกนะครับ แปลงที่ เขาซื้อไปปลูกเหมือนกันที่ไม่ได้อยู่ในสวนปาล์มนะครับ ก็โต เยอะแล้วนะครับแต่มาเห็น ทุเรียนที่ตัวเองเสียบข้างไปแล้วก็มาอยู่ในสวนปาล์มครับ ดูแล้ว น่าสงสารครับ แปลงนี้เดี๋ยวผมจะมากำจัดปาล์มให้เจ้าของสวนเร็วๆนี้ครับ ดูครับ ใบ แทบจะ ไม่ได้สังเคราะห์แสงกันเลยครับเพราะว่า แสงไม่สามารถ ทะลุ ผ่านทางปาล์มมาได้ครับ คลิปนี้ก็เพื่อนๆท่านไหนที่ รักสวนปาล์มแล้วก็รักทุเรียนด้วยนะครับก็ควรพิจารณา ให้ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ราคาปาล์มก็ค่อนข้างดีครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ที่ผมเห็นมานะครับทุเรียนผสมกับมังคุดทุเรียนผสมกับเงาะ ก็ค่อนข้างที่จะโตได้นะครับแต่ทุเรียนที่ผสมต้นปาล์ม แทบจะโตไม่ไหวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ไปถึงผู้ที่อยากจะปลูกทุเรียนมือใหม่ครับ สวัสดีครับ